อ่ะนะครับก็อยู่กับผมต่อเลยนะเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับผมมีข่าวคราวจากทางฝั่งของลาลีกาสเปนมาอัปเดตกันหน่อยครับเหมือนว่าตอนนี้ทางลาลีกาครับได้ห้ามบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดครับห้ามจดลิขสิทธิ์เอลกลาซิโก้นะครับอือหือมาฟังกันหน่อยน่าสนใจจริงๆนะครับ อันนี้เป็นสื่ออย่างสปอร์ตครับสื่อของสเปนนั่นแหละบอกว่าเรอัลมาดริดแล้วก็บาร์เซโลนาครับต้องการจดลิขสิทธิ์การแข่งขันเอลกลาซิโก้เพื่อใช้ประโยชน์ทางธุรกิจแต่ทางลาลิก้าครับไม่อนุญาตนะครับเราต้องบอกว่าเกมระหว่างราชันชุดขาวเรอัลมาดริดกับเจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาเนี่ยถูกยกให้เป็นหนึ่งในการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และมีคนที่ติดตามมากที่สุดในโลกครับซึ่งรู้จักกันในชื่อของเอลกลาซิโก้นะ สองสโมสรยักษ์ใหญ่นี้ครับยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์คำว่าเอลกลาซิโกอย่างเป็นทางการแต่พวกเขาแสดงเจตนาชัดเจนครับที่จะทำแบบนั้นซึ่งทางลาลิก้าครับไม่ได้อนุญาตให้เลยนะเราต้องบอกว่าลีกสูงสุดของสเปนครับซึ่งมีฮาเวียร์เตบาสครับเป็นประธานเนี่ยไม่ต้องการให้ชื่อเอลกลาซิโกครับนั้นถูกใช้ทางการค้าได้แต่เฉพาะบาร์เซโลนากับเรอัลมาดริดแค่นั้น ถ้าหากว่าคำขอของบาร์เซโลนาแล้วก็เรอัลมาดริดได้รับอนุมัติเนี่ยจะทำให้พวกเขาสามารถได้ประโยชน์จากการจัดนัดกระชับมิตรรวมถึงการทำการตลาดโดยใช้ภาพลักษณ์ของเอลกลาซิโก้ด้วยนะครับอือหือจะเป็นยังไงครับตอนนี้เหมือนว่าลาลิก้าสเปนห้ามอยู่นะห้ามเอาไปใช้ทางธุรกิจเลยสำหรับชื่อเอลกลาซิโก้แล้วทุกคนล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์ก็มาให้ผมได้เลยนะเราต้องบอกว่าชื่อเอลกลาซิโก้นี่ขลังอยู่แล้วครับไม่ต้องกลัวนะครับอือหือเจอกันทีไรมันเดือดประทุทุกทีเลยนะครับ